ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ย่อมเริ่มจากอุปสรรคที่ยิ่งใหญ่ คนที่แสวงหาโอกาสย่อมมีโอกาส เราทุกคนอาจจะปรารถนาจุดเริ่มต้นของความสำเร็จที่ไม่มีอุปสรรคใดๆ แต่ยิ่งเราเข้าใจว่าไม่มีจุดเริ่มต้นของความสำเร็จใดที่ไม่มีอุปสรรค เราจะยิ่งเริ่มต้นได้เร็วเท่านั้น เพราะว่าถ้าเรามัวแต่รอคอยให้ช่วงเวลาที่ไม่มีอุปสรรคมาถึง เราอาจจะต้องรอคอยไปทั้งชีวิต เพราะในจุดเริ่มต้นนั้นไม่ว่าจะมีอุปสรรคมากหรือน้อยก็ตาม แต่มันก็ต้องมีอยู่ดี และเราไม่สามารถหลีกเลี่ยงมันได้เลยครับ บางคนอาจจะพร้อมที่จะเริ่มต้นถ้ามีอุปสรรคไม่มากนัก แต่นั่นก็ยังเป็นเงื่อนไขที่ทำให้เราเริ่มต้นได้ยาก เพราะส่วนใหญ่แล้ว แม้ตอนที่เราจะเริ่มต้นทำบางสิ่งบางอย่าง และจะดูเหมือนราบรื่น แต่ในไม่ช้า อุปสรรคก็จะปรากฏเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ พูดง่ายๆก็คือ ทุกสิ่งที่เราลงมือทำย่อมต้องมีอุปสรรคเป็นธรรมดา ไม่มีอะไรที่จะง่ายดายไปซะทุกอย่าง แต่บางคนอาจโชคไม่ดี เจออุปสรรคมากมายกว่าที่คาดคิดไว้ ทำให้รู้สึกว่าเราเนี่ยอาจจะตัดสินใจผิดพลาดที่จะลงมือทำและคิดจะยอมแพ้ในที่สุด และนั่นเองก็คือจุดที่เรากำลังจะเลือกระหว่างความสำเร็จหรือว่าความล้มเหลว ถ้าเราเลือกที่จะยอมแพ้นั่นหมายถึงเราเลือกความล้มเหลว แต่ถ้าเราเลือกที่จะสู้ต่อไปนั่นหมายถึงเราเลือกความสำเร็จ อย่างน้อยเราก็เลือกที่จะยังให้โอกาสตัวเองได้สู้ต่อไปเพื่อความสำเร็จของตัวเอง และนั่นก็ไม่เคยเป็นการตัดสินใจที่ผิดพลาด คนที่ผ่านอุปสรรคในจุดเริ่มต้นไปได้ มักจะผ่านอุปสรรคไปได้ทุกอย่าง แล้วก็ไปถึงความสำเร็จด้วย เพราะบททดสอบที่โหดที่สุดของความสำเร็จมักจะอยู่ในจุดเริ่มต้น จุดเริ่มต้นที่มีอุปสรรค จุดเริ่มต้นที่ผิดพลาด จุดเริ่มต้นที่ล้มเหลว นั่นก็คือสิ่งที่ความสำเร็จส่งมาทดสอบเรา ว่าเราเนี่ยจะตัดสินใจกล้าและแกร่งพอไหมที่จะผ่านมันไปได้ ถ้าทุกสิ่งทุกอย่างพยายามทำให้เราล้ม แล้วเรายังยืนหยัดอยู่ได้อย่างแข็งแกร่ง ความสำเร็จก็ไม่มีทางที่จะไม่เป็นของเราหรอกครับ ทุกความผิดพลาดในชีวิตคือการเรียนรู้ ความคิดหนึ่งที่ช่วยคนมากมายประสบความสำเร็จก็คือ คนเราเกิดมาเพื่อทำสิ่งผิดพลาด และเรียนรู้จากความผิดพลาด ถ้าเราไม่เคยทำสิ่งผิดพลาด เรายังไม่เคยเรียนรู้อะไรเลย และไม่เคยได้ใช้ชีวิตอย่างแท้จริงด้วย เพราะคนที่ประสบความสำเร็จคิดอย่างนี้ พวกเขาถึงกล้าทำสิ่งผิดพลาดมากกว่าคนอื่น และประสบความสำเร็จมากกว่าคนอื่น ในขณะที่คนทั่วไปมัวแต่เรียนรู้เพื่อจะได้ไม่ทำสิ่งที่ผิดพลาด กลัวแต่จะผิดพลาด คนที่ประสบความสำเร็จกลับพยายามเรียนรู้จากความผิดพลาดของตัวเอง และนั่นก็คือเหตุผลที่ทำให้พวกเขาฉลาดกว่าคนทั่วไปหลายเท่านัก คนมากมายกลัวที่จะทำสิ่งผิดพลาด เพราะกลัวว่าตัวเองจะเป็นคนที่โง่เขลา แต่ความจริงแล้วพวกเขาเขลาเพราะว่าไม่เคยเรียนรู้ความผิดพลาดต่างหาก คนเหล่านี้ใช้ชีวิตอยู่กับการพยายามหลีกเลี่ยงความผิดพลาด จึงไม่เคยมีโอกาสได้เรียนรู้ หรือไม่ถ้าทำบางสิ่งผิดพลาดไปก็จะเอาแต่คิดว่าตัวเองโง่เขลาแทนที่จะเรียนรู้จากมัน สิ่งที่คนเหล่านี้ไม่รู้ก็คือ มีคนมากมายที่ทำผิดพลาดมากยิ่งกว่าพวกเขาซะอีก แต่ในชีวิตคนเรานั้นมันไม่สำคัญที่จำนวนครั้งที่เราทำผิดพลาด แต่สำคัญที่จำนวนครั้งที่เราเรียนรู้ ถ้าความผิดพลาดทุกครั้งที่เกิดขึ้นคือการเรียนรู้ก็ไม่มีอะไรที่ถือว่าเป็นความผิดพลาดในชีวิต ความผิดพลาดคือครูที่ดีที่สุดในชีวิตเรา แม้บางครั้ง แม้แต่ความผิดพลาดก็ยังกลายเป็นส่วนที่จำเป็นอย่างยิ่งในความสำเร็จของเรา ถ้าเราไม่ผิดพลาดในบางสิ่งบ้าง เราย่อมไม่มีการเรียนรู้บางสิ่ง และอาจไม่ประสบความสำเร็จอย่างทุกวันนี้ได้ ดังนั้นจงเรียนรู้สิ่งที่คนที่ประสบความสำเร็จมองย้อนกลับหลัง ว่าความผิดพลาดแต่ละครั้งเนี่ยให้อะไรกับเรา เพื่อให้เราสามารถมองไปข้างหน้าด้วยวิธีเดียวที่พวกเขามอง ถ้าเรารู้ว่าความผิดพลาดทุกครั้งที่เกิดขึ้น คือส่วนหนึ่งของความสำเร็จในชีวิตเรา ย่อมไม่มีความผิดพลาดครั้งใดที่เราจะเสียดายกับมันอีกต่อไปครับ คนทั่วไปมักจะคิดว่าหากเราเนี่ยผิดพลาดล้มเหลวเราจะไม่มีโอกาสจำไว้เลยว่ามันไม่เคยมีคำว่าไม่มีโอกาสสำหรับคนที่แสวงหาโอกาส ทุกอย่างถ้าเกิดว่าคุณแสวงหามัน มันย่อมมีโอกาส คนที่ประสบความสำเร็จจะเป็นคนประเภทเดียวที่ไม่เคยพูดว่ามันไม่เคยมีโอกาส สิ่งที่พวกเขาทำมีอยู่สองสิ่ง สิ่งแรกก็คือ พวกเขาจะนึกถึงโอกาสที่ไม่มีตัวตน หรือโอกาสที่คนอื่นเนี่ยมองไม่เห็น แล้วทำให้เป็นโอกาสทองขึ้นมา พวกเขามักจะเป็นคนแรกที่ทำในสิ่งที่คนอื่นไม่เคยทำและประสบความสำเร็จ แล้วคนอื่นก็เริ่มทำตาม แต่น้อยครั้งที่คนที่ทำตามจะประสบความสำเร็จได้อย่างพวกเขา เพราะคนที่มองเห็นโอกาสก่อนย่อมได้เปรียบกว่าเสมอ ยังไงก็ตาม พวกเขาก็ได้ชื่อว่าเป็นผู้สร้างโอกาสใหม่ๆ และช่วยให้คนมากมายมองเห็นหนทางที่จะประสบความสำเร็จได้ และสิ่งที่สองที่พวกเขาทำก็คือแสวงหาโอกาสด้วยตัวเอง ไม่ว่าพวกเขาจะอยากทำสิ่งใดก็ตาม พวกเขาจะไม่รอโอกาส แต่จะแสวงหามันด้วยตัวเองทุกวิถีทางที่เป็นไปได้ที่ทำได้ จุดแข็งสำคัญที่สุดของคนที่ประสบความสำเร็จก็คือ พวกเขาไม่เคยคิดว่าไม่มีโอกาส พวกเขาเชื่อว่าทุกสิ่งที่เราคิดจะต้องมีหนทาง และมีโอกาสต้องเป็นไปได้แน่นอน คนทั่วไปที่มีพรสวรรค์และมีความสามารถอาจจะยอมแพ้เพราะว่าไม่มีโอกาส แต่คนที่เขาประสบความสำเร็จไม่เคยยอมแพ้ พวกเขาจะมองหาโอกาสอยู่เสมอ ที่จะทำสิ่งที่ทำได้และอยากทำ ไม่ว่าจะต้องใช้ความพยายามแค่ไหน เพราะพวกเขารู้ว่าแม้โอกาสนั้นไม่ใช่สิ่งที่หาได้ง่ายๆ แต่ถ้าเรามีความพยายามมากพอ เราจะต้องเจอมันในที่สุด ถ้าคนส่วนใหญ่กล้ายอมรับความจริง เราจะพบว่าทุกครั้งที่เราพูดว่าเราไม่มีโอกาสที่จะทำบางสิ่งนั้น เป็นเพราะว่าเราไม่ได้อยากทำจริงๆ หรือไม่ได้คิดจะพยายาม คำว่าไม่มีโอกาสเป็นแค่ข้ออ้างของคนที่พร้อมจะยอมรับความล้มเหลว และไม่ได้ต้องการความสำเร็จจริงๆ เพราะฉะนั้นอย่ามาโทษโชคชะตาว่าไม่เคยหยิบยื่นโอกาสให้แก่เรา เพราะว่าอย่างน้อยที่สุดเราก็มีทางเลือกที่จะแสวงหาโอกาสหรือว่ายอมแพ้ และถ้าเราเนี่ยเลือกที่จะยอมแพ้ ก็ย่อมเป็นเรื่องธรรมดาที่เราจะไม่เคยได้รับโอกาสที่คนที่พยายามแสวงหามันได้รับ และการไม่เคยมีโอกาสในชีวิตก็ไม่ใช่สิ่งที่เราสามารถโทษใคร นอกจากตัวเราเอง จงจำไว้เสมอว่าขีดจำกัดความสามารถของเราไม่มีอยู่จริง เป็นเรื่องจริงที่เราแต่ละคนมีความสามารถไม่เท่ากันครับ แต่ไม่ใช่เพราะว่าความสามารถของเราทุกคนนั้นถูกกำหนดมาแล้ว หรือว่ามีขีดจำกัดที่ตายตัว แต่เป็นเพราะเราแต่ละคนเนี่ยสร้างขีดจำกัดให้กับความสามารถตัวเองไว้ไม่เท่ากัน จะเรียกว่าเป็นความเชื่อก็ได้นะครับ คนที่เคยทำบางสิ่งไม่ได้เรื่อง สามารถพัฒนาความสามารถตัวเอง จนทำสิ่งนั้นได้ยอดเยี่ยม ในขณะที่คนที่เคยทำสิ่งนั้นได้ยอดเยี่ยมกว่า กลับไม่สามารถทำได้เท่าเทียมเขา นี่คือตัวอย่างที่แสดงให้เห็นว่า ความสามารถของคนเราไม่มีขีดจำกัด และสิ่งเดียวที่สร้างขีดจำกัดให้กับมันก็คือ ความคิด ความเชื่อ และระดับความพยายามในการพัฒนาตัวเองเท่านั้น คนที่ชอบสร้างขีดจำกัดให้ตัวเองนั้น ยากที่จะประสบความสำเร็จ หรือว่าแม้จะประสบความสำเร็จก็ไม่มากเท่าที่ควรจะเป็นไปได้ เพราะอุปสรรคข้อใหญ่ก็คือ ความคิดที่ว่าเราทำไม่ได้ หรือว่าเราไม่มีความสามารถมากพอที่จะทำในหลายสิ่ง และการที่คนเราจะประสบความสำเร็จได้นั้นสำคัญมากที่เราจะต้องทำสิ่งที่ท้าทาย ทำสิ่งที่ยากขึ้น และทำสิ่งที่พัฒนาขึ้น ดังนั้นถ้าเรามัวแต่สร้างขีดจำกัดขึ้นมาหยุดยั้งตัวเอง มันจะไม่ใช่แค่หยุดยั้งความสามารถ แต่มันจะหยุดยั้งความพยายาม โอกาส ความก้าวหน้า และความสำเร็จในชีวิตของเราด้วย คำถามก็คือ อะไรทำให้เราคิดว่าขีดจำกัดความสามารถของเรามีอยู่แค่นี้ เพราะว่าเราไม่เคยทำบางสิ่ง เราจึงคิดว่าเราทำไม่ได้ หรือเพราะเรากลัวที่จะทำบางสิ่ง เราจึงคิดว่ามันยากเกินไปที่เราจะทำ หรือว่าเราอาจจะเคยทำบางสิ่งแล้วล้มเหลว เราจึงคิดว่าเราอาจจะไม่มีวันทำได้สำเร็จ ลองถามตัวเองว่าความไม่มีประสบการณ์ ความกลัว หรือว่าความล้มเหลวเท่านั้น ที่จะสร้างขีดจำกัดให้ความสามารถของเรา เพราะบางทีเราอาจจะพบว่าแท้จริงแล้วเนี่ยมันไม่ได้สร้างขีดจำกัดให้กับความสามารถของเรา มันแค่สร้างขีดจำกัดให้กับความคิดและความเชื่อของเราเท่านั้น แต่ถ้าเราตัดสินใจที่จะเริ่มปลดปล่อยความคิดและความเชื่อของตัวเองจากขีดจำกัดนั้น เลิกคิดว่าเราทำไม่ได้ มันยากเกินไปที่เราจะทำ หรือว่าเราจะล้มเหลว เราอาจจะสามารถค้นพบ ปลดปล่อย และพัฒนาความสามารถของตัวเองขึ้นมาในระดับที่ไม่คาดคิด ขอบคุณสำหรับการติดตามและรับฟังช่อง Motivation Podcast มาตลอดนะครับสำหรับใครที่อยากจะดูวิดีโอเนื้อหาพิเศษโดยเฉพาะสำหรับคุณ ซึ่งอัปเดตทุกๆเดือน เพียงเดือนละ แปดสิบ บาทเท่านั้นสำหรับการสมัครสมาชิกของช่อง Motivation Podcast โดยการไปที่หน้าหลักกดคำว่าสมัคร แล้วก็สามารถเข้าดูวิดีโอเนื้อหาพิเศษของช่อง Motivation Podcast ที่จะอัปเดตให้กับคุณทุกๆเดือนได้เลยครับ และสำหรับคนที่ชอบการพัฒนาตัวเองในด้านของศาสตร์ความสำเร็จนะครับ รวมไปถึงการที่จะใช้ศาสตร์ความสำเร็จกับธุรกิจของคุณให้มียอดขายที่เติบโต ประสบความสำเร็จในชีวิตมั่งคั่งร่ำรวย โอป้ามี webinar นะครับ หรือคลาสเรียนฟรี เอ็น แอล พี และการตลาดออนไลน์ ที่ให้ทุกคนเนี่ยมาเรียนฟรีกันได้นะครับ ซึ่งเราจัดอย่างนี้มามากกว่า สาม ปีแล้วครับ ด้วย passion ที่ว่าช่วยผู้ประกอบการ โค้ชนักธุรกิจออนไลน์ และบุคคลทั่วไปที่สนใจ ก้าวสู่การเพิ่มยอดขาย สร้างอิสรภาพทางการเงิน ด้วย เอ็น แอล พี และการตลาดออนไลน์ โอป้าเองนะครับมีประสบการณ์ในด้านวงการธุรกิจเนี่ยมากกว่า สิบสี่ ปี ในฐานะผู้บริหารขององค์กรชั้นนำนะครับ เป็นคนวางกลยุทธ์ให้กับองค์กร การตลาด รวมไปถึงการออกแบบสื่อมีเดีย ปั้นทีมขาย ปั้นร้านค้า รวมไปถึงทักษะการขาย การเจรจาต่อรอง จิตวิทยาคน Manpower และแน่นอนครับ มากกว่า สาม ปีที่เราเข้ามาในออนไลน์ และเราเนี่ยช่วยผู้คนมีอิสรภาพทางการเงิน ผ่าน เอ็น แอล พี และการตลาดออนไลน์ ผลลัพธ์นักเรียนของเรานะครับ ตั้งแต่หลักแสนจนไปถึง สี่สิบ ล้านนะครับ เพราะฉะนั้นทั้งหมดนี้เราเองเนี่ยก็ผ่านประสบการณ์จากการเรียนรู้จากโค้ชระดับโลกหลายท่านเลยทีเดียวนะครับ ไม่ว่าจะเป็นครูอ้อยนะครับ อาจารย์วัส ไมเคิลโบดัก โทนี่โรบิน โรเบิร์ตคิโยซากิ ไบรอันเทซี่ ทีฮาร์เฟเกอร์ แบรซิงเกอร์ ลาจิฟ และอีกมากมายครับ เพราะฉะนั้นเชื่อว่าประสบการณ์เหล่านี้น่าจะช่วยให้ธุรกิจของคุณได้เติบโตมากขึ้น รวมไปถึงหลายคนที่ชื่นชอบศาสตร์ความสำเร็จทำให้คุณเข้าใจตัวเองได้มากขึ้น ค้นพบ passion ในตัวเอง และเริ่มต้นสร้างชีวิตด้วยความมั่งคั่งร่ำรวยจากตัวคุณเองครับ ใครสนใจก็ทักมาที่ ไลน์ แอท ไซน์ โอ พี พี เอ อี เอส เอ เอ็น นะครับ และคุณสามารถติดตามช่องทางของโอป้าอีสานทุกๆช่องทางได้นะครับ เพียงคุณพิมพ์ที่ Google พิมพ์คำว่าโอป้าอีสาน ภาษาอังกฤษหรือว่าภาษาไทยก็ได้นะครับ แล้วเราพบกันนะครับ โอป้าอีสาน Master Coach เอ็น แอล พี สวัสดีครับ